ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speed Lab วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากสายเทคโนโลยีและสายครอบครัว นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Hyundai รุ่นที่มาพร้อมการปรับโฉมครั้งใหญ่ ทั้งดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะและเทคโนโลยีที่จัดเต็มกว่าเดิมแบบเห็นได้ชัด มาดูกันว่ารถคันนี้ทำไมถึงถูกพูดถึงว่าเป็นหนึ่งในรถที่คุ้มค่าที่สุดของปี แอลมันตอบโจทย์การใช้งานจริงได้มากแค่ไหน เริ่มจากภาพลักษณ์ภายนอกกันก่อน สองพันยี่สิบหก Hyundai มาพร้อมดีไซน์แบบใหม่ที่มีความโฉบเฉี่ยว ล้ำสมัยและดูมีคาแรคเตอร์เฉพาะตัวอย่างมาก เส้นสายตัวรถคมชัดขึ้นกระจังหน้าออกแบบใหม่ให้กว้างกว่าเดิม เพิ่มความสปอร์ตและความภูมิฐาน ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบพร้อมลายไฟใหม่ที่ดูพรีเมียมกว่าเดิม และยังให้ความสว่างชัดในทุกสภาพถนน ด้านล่างมีการออกแบบกันชนให้มีความแข็งแรงและให้มิติที่ดูบึกบึนขึ้น ซึ่งช่วยให้ภาพรวมของรถดูครบทั้งความหรูหราและความสปอร์ตในคันเดียว มิติของรถรุ่นนี้ถูกขยายให้กว้างขึ้นเล็กน้อย ทำให้มีพื้นที่ภายในมากกว่าเดิม อีกทั้งยังทำให้การทรงตัวเวลาขับขี่ดีขึ้นอีกด้วย ด้านข้างตัวรถใช้เส้นสายที่ไหลต่อเนื่องจากหน้าไปหลัง ให้ความรู้สึกลื่นไหลและมีอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้น ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่มีให้เลือกหลายขนาดตั้งแต่ สิบแปด นิ้วไปจนถึงรุ่นสูงสุดที่ให้ล้อแบบสปอร์ตขนาด ยี่สิบ นิ้วดูขึงขังและช่วยให้การเกาะถนนดีขึ้น ไฟท้ายแบบเลดดีไซน์ใหม่ลากยาวเต็มความกว้างช่วยให้รถดูโดดเด่นในเวลากลางคืนและเพิ่มความปลอดภัยด้วยความสว่างที่คมชัดขึ้น มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างซึ่งถือว่าเป็นจุดขายหลักของรถรุ่นนี้เลยก็ว่าได้ เพราะ สองพันยี่สิบหก Hyundai เน้นความล้ำความกว้างและความเป็นมิตรต่อผู้ใช้มากขึ้นตั้งแต่เปิดประตูเข้ามา ภายในตกแต่งด้วยวัสดุที่ดูพรีเมียมกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง พื้นผิวแบบ soft touch ตามจุดต่างๆ และงานประกอบที่แน่นขึ้นทำให้รู้สึกถึงความภูมิฐานทันทีที่นั่งลงไป แผงคอนโซลหน้าได้รับการออกแบบแบบใหม่ที่เน้นความเรียบง่ายแต่ทันสมัย จอคู่แบบพาโนรามาเชื่อมต่อกันระหว่างจอมาตรวัดดิจิทัลและจอกลางอินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่ใช้งานได้ลื่นไหล รองรับระบบเชื่อมต่อสมัยใหม่ครบถ้วน รวมถึงสั่งงานด้วยเสียงและระบบนำทางแบบอัจฉริยะ หน้าจอมีความคมชัดสูงและตอบสนองไวยิ่งขึ้น ช่วยให้การใช้งานเป็นธรรมชาติและลดการละสายตาจากถนน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันออกแบบใหม่จับถนัดมือและตอบสนองดีขึ้น ปุ่มควบคุมถูกจัดวางให้ใช้งานง่ายขึ้น เบาะนั่งให้ความสบายมากขึ้นด้วยโครงสร้างแบบใหม่ที่ช่วยรองรับสรีระ ลดอาการล้าระหว่างเดินทางไกลรุ่นสูงสุดให้เบาะแบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบบันทึกตำแหน่งและระบบอุ่นหรือระบายอากาศ มีให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังห้องโดยสารด้านหลังมีพื้นที่ขากว้างขึ้นทำให้ผู้โดยสารนั่งสบายมากกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน พร้อมช่องแอร์แยกและพอร์ตชาร์จหลายตำแหน่งที่รองรับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่เต็มที่ เรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่แพ้กัน มีระบบช่วยขับขี่กึ่งอัตโนมัติ รุ่นใหม่ที่ทำงานแม่นยำขึ้นระบบเตือนและหลีกเลี่ยงการชนระบบรักษารถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันและยังมีระบบตรวจจับจุดบอดแบบรอบทิศทางทำให้การขับในเมืองหรือบนทางด่วนปลอดภัยขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เมื่อมาดูด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Hyundai มีตัวเลือกเครื่องยนต์หลายแบบให้เหมาะกับผู้ใช้หลากหลายสไตล์ ตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซินธรรมดาแบบประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์เทอร์โบที่แรงขึ้นไปจนถึงระบบไฮบริดที่ให้การตอบสนองดีแต่ยังคงความประหยัดไว้ จุดเด่นของเครื่องยนต์ใหม่คือแรงบิดที่มาไวและการเร่งที่ลื่นขึ้นทำให้ขับสนุกในเมืองและสามารถเร่งแซงบนถนนใหญ่ได้มั่นใจมากขึ้น ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ ให้ความนุ่มแต่ยังคงความคมในการควบคุมรถ การเข้าโค้งมั่นคงกว่าเดิมและยังมีความเงียบในห้องโดยสารเพิ่มขึ้นจากการซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น รุ่นไฮบริดมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ช่วยเสริมแรงในการออกตัวทำให้การขับเรียบเนียนและเพิ่มความประหยัดเชื้อเพลิงอย่างชัดเจน ระบบเกียร์ตอบสนองไวและเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นมากขึ้นจนแทบไม่รู้สึกถึงจังหวะเปลี่ยนเกียร์เมื่อขับแบบปกติ สำหรับใครที่ชอบความประหยัดระบบดึงพลังงานกลับมาใช้ใหม่จากการเบรกช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้ดี ส่วนคนที่เน้นความแรงรุ่นเทอร์โบก็ให้แรงม้ามากพอสำหรับการขับขี่แบบเร้าใจโดยไม่กระทบต่อการควบคุมรถทำให้รถรุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งคนที่ต้องการความแรงและคนที่ต้องการความคุ้มค่าในระยะยาว ด้านราคาคาดว่า สองพันยี่สิบหก Hyundai จะเปิดตัวด้วยช่วงราคาที่แข่งขันได้กับรถในกลุ่มเดียวกัน โดยรุ่นเริ่มต้นมีราคาที่เหมาะสม เข้าถึงง่าย และรุ่นกลางให้ความคุ้มค่าสูงสุดด้วยออปชั่นจัดเต็มในราคาที่ไม่โดดเกินเอื้อม ส่วนรุ่นท็อปสุดที่มาพร้อมเทคโนโลยีครบ ระบบความปลอดภัยสูงสุดและวัสดุภายในแบบพรีเมียมคาดว่าจะมีราคาสูงขึ้นแต่ก็ยังคงอยู่ในระดับที่คุ้มเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ โดยรวมแล้วถือว่าเป็นรถที่ตั้งราคาได้ดีและตอบสนองความต้องการของผู้ซื้อได้หลายกลุ่ม สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Hyundai เป็นรถที่มีการพัฒนาที่น่าประทับใจมากในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ดูทันสมัย วัสดุภายในที่พรีเมียมขึ้นสมรรถนะที่ขับสนุกและใช้งานจริงได้ดี รวมถึงเทคโนโลยีที่ให้ความสะดวกและความปลอดภัยสูงขึ้นกว่ารุ่นก่อน ทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะกับทั้งครอบครัว คนทำงาน หรือแม้แต่คนที่ชอบเทคโนโลยีใหม่ๆ และต้องการรถที่ตอบโจทย์ได้รอบด้าน ขอบคุณที่รับชมรีวิวจากช่อง Speed Lab หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ก่อนใคร แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ